สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนเนาะจ้ะ สวัสดีผู้ที่กำลังเข้ามารับชมเนาะจ้ะ มื้อนี้สิต่อ EP ที่ 3 เนาะจ้ะ มื้อนี้สิต่อ EP ที่ 3 ว่า การที่มาอยู่ ย้ายลูกย้ายเต้ามาอยู่กับสามีในต่างแดนเนาะจ้ะ ทุกคน ข้อยก็อยากให้คิดเบิ่งดีๆ ให้คิดเบิ่งคักๆ อย่าตั้งความหวังไว้สูงเนาะจ้ะ อย่าตั้งเป้าหมายไว้สูงเนาะจ้ะ ก็ขอให้ทำใจ ก็ขอให้ทำใจ แต่ว่าผู้ใดคิดว่า มีสามีฝรั่งแล้วตั้งใจมาหาเงินเนาะจ้ะ ตั้งเป้าหมายมาหาเงิน ตั้งเป้ามาหาเงิน งานอันเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ด หลังจากเฮาเรียนแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ข้อยสิเว้าเรื่องข้อยเอาลูกมา อันนี้เป็นประสบการณ์ของข้อยเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยสิเว้าประสบการณ์ของข้อยให้ฟัง ข้อยเอาลูกมา คนหนึ่งอายุ มาอยู่นี่ทีแรก คนหนึ่งอายุ 7 ปี และคนหนึ่งอายุ 16 ปี สิเข้า 17 ปี พี่น้อง แล้วบัดนี้ ลูกข้อยมาเรียนหนังสือ อีคนใหญ่น่ะมาเรียนหนังสือ ข้อยสิเว้าเป็นบทประสบการณ์ให้ฟังนะพี่น้อง อีคนใหญ่ข้อยมาเรียนหนังสืออยู่จากอายุ 16 ปี 17 18 ปี นี่ เขาก็ยังอนุโลมให้ เขาก็ยังอนุโลมให้เป็นผู้ติดตามมารดามาอยู่เนาะพี่น้อง แต่พออายุ 18 ย่าง 19 20 ปี เขาเลยให้ลูกเฮานี่ ก่อนสิได้ เขาบ่ต่ออายุให้ เขาบ่ต่อวีให้ เขาบ่ต่อวีซ่าให้เด้อพี่น้อง เขาบ่ต่อวีซ่าให้ อันนี้เป็นบทเรียนเด้อพี่น้องเด้อ เขาบ่ต่อวีซ่าให้ เฮ็ดจั่งใดเขาบ่ต่อวีซ่าให้ แล้วบัดทีนี้พี่น้อง เขามีหนังสือมาฮอดบ้านเนาะจ้ะ เขามีหนังสือมาฮอดบ้าน เขาให้เด็กน้อย เขาบอกว่าเด็กน้อยอายุมันเกินแล้วพี่น้อง เด็กน้อยอายุมันเกินติดตามมารดาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็เลยบอกว่า หากไม่มีงานทำก็ต้องกลับไทยเนาะจ้ะ หากบ่มีงานทำ เด็กคนเนี่ยที่อายุเกิน 18 ปีหรือ 18 ปีแล้วเนี่ย ถ้าบ่มีงานทำก็ต้องกลับบ้านเนาะจ้ะ ก็ต้องกลับบ้าน พี่น้อง ก็ต้องกลับบ้าน พี่น้อง ความหวังข้อยก็ ข้อยคิดว่าข้อย ความหวังข้อย คิดว่าข้อยก็พังทลายที่เอาลูกมา เอาลูกมาแล้วมันบ่ประสบผลสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันก็เป็นเรื่องสุดวิสัยเนาะพี่น้อง แต่ข้อยก็เลย เขาก็หาทนายความให้พี่น้อง เขาก็หาทนายความให้ เขาก็ยื่นอุทธรณ์ให้ ยื่นอุทธรณ์ครั้งแรกก็ได้เดือนหนึ่ง ก็ได้เดือนหนึ่ง เนี่ย ยื่นอุทธรณ์ครั้งที่สองพี่น้อง ลูกข้อยก็หางานเฮ็ดได้แล้ว หางานเฮ็ดได้แล้ว ตอนนี้กำลังเดินเรื่องอุทธรณ์ครั้งที่สอง บ่รู้ว่าเขาสิให้ต่อหรือบ่ต่อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ล่ะการที่พาลูกมาอพยพมาอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยบ่รู้ว่าประเทศอื่นมันเป็นแบบใดเนาะจ้ะ กฎระเบียบของแต่ละประเทศมันเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ มิฉะนั้นข้อยก็เลยเอาบทเรียน ข้อยก็เลยเอาประสบการณ์ข้อยมาเล่าให้ฟัง แล้วอีกหนึ่ง การที่เฮามาได้สามีฝรั่ง การที่เฮามาได้สามีฝรั่งนี่พี่น้อง เฮาก็อย่าหวังว่าสิได้อิหยังเขาหลายเนาะจ้ะ ถ้าคิดว่าสิได้ผัวฝรั่งแล้ว ถ้าคิดว่ามาหาเงิน มาหางานทำ มาอยู่นำเขาแล้วเฮามาหางานทำนี่ มาโลดพี่น้อง อันนี้ให้มาเนาะจ้ะ ให้มา แต่ว่าคันมาแล้วคิดว่าสิได้มานั่งขาไขว่ห้าง หรือสิมานั่งอยู่นอนกิน ถ้าคิดผิดก็คิดใหม่เนาะจ้ะ ถ้าคิดผิดก็คิดใหม่ มันน้อยนักน้อยหนาเด้อพี่น้องเด้อ มันน้อยนักน้อยหนาที่สิได้มานั่งอยู่นอนกินเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้ามายามเขานี่มานั่งอยู่นอนกินได้อยู่เนาะพี่น้อง มาเยี่ยม 90 เดย์วีซ่า มาเยี่ยมเขา 3 เดือนกลับไป 3 เดือนกลับไปนี่ ได้อยู่พี่น้อง นั่งอยู่นอนกินได้อยู่จ้ะ หากมาเป็นครอบครัวมาอาศัยนำกันแล้วแท้ๆ น้อย น้อย แล้วก็รัฐบาลเขาอยากให้ทุกคนมีงานทำ เฮ็ดงานช่วยเหลือตัวเอง บ่ให้รอกินนำสามี บ่ให้เฮารอกินนำสามี ทุกประเทศ เมื่อ 5 ปีย้อนหลัง ผู้ใดมาอยู่นี่ได้ 3 ปีแล้ว เขาก็สิได้ใบอยู่ถาวรเลยเด้พี่น้อง เมื่อ 5 ปีย้อนหลัง แต่พอมา พ.ศ. 2519 20 มานี่ ต้องมีงานทำ ต้องเรียนหนังสือ ต้องมีงานทำเนาะจ้ะ ต้องมีงานทำ จั่งค่อยสิอยู่นี่ได้ ถ้าบ่มีงานทำก็คือให้มีผู้ชายการันตี ก็คือมีสามีเฮานี่ล่ะการันตี 2 ปีต่อ 2 ปีเนาะจ้ะ 2 ปีต่อ 2 ปี แต่พี่น้อง ปัญหามันมีอยู่ว่า เราจะมานั่งอยู่นอนกินได้อยู่ดอกพี่น้อง เฮาสิมานั่งอยู่นอนกินได้อยู่ดอก แต่บางคนมาแล้ว ครอบครัวอยู่ทางบ้านก็ต้องรอใช้เงินนำ ว่าลูก ว่าเต้าได้มาอยู่เมืองนอกแล้ว ลูกกูต้องรวย ลูกกูต้องมีเงินส่งกลับบ้าน บางคนฝรั่งมันก็บ่ได้ซัพพอร์ตครอบครัวเฮาเด้อพี่น้องเด้อ คิดเบิ่งดีๆ คิดเบิ่งคักๆ บางคนฝรั่งเขาก็บ่ได้มาซัพพอร์ตครอบครัวเฮาเนาะจ้ะ เขาบ่ได้มาซัพพอร์ตครอบครัวเฮา เขาก็บอกเลยว่า ฉันบ่ซัพพอร์ตเงินทองให้ครอบครัวเธอเด้อ เธออยากได้ส่งบ้าน เธอก็หางานเอา หางานเอา หางานทำเอา พี่น้อง บางคนก็บ่กล้าเว้าความจริงว่าเฮ็ดงานอิหยังแหน่ แต่ว่าการเฮ็ดงานมันก็ดีสำหรับเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ดีสำหรับเฮานั่นแหละ มันก็ดีสำหรับเฮาเนาะจ้ะ หนึ่งเฮาก็มีเงินน่ะใช้จ่ายโดยที่บ่ได้แบมือขอเขาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคิดว่าสิมานั่งอยู่นอนกินนี่ ข้อยก็อยากให้คิดใหม่ ข้อยก็อยากให้คิดดีๆ ถ้าคิดว่ามาละ เอาสามีอยู่ต่างประเทศละ มาหาเงิน กูสิเรียนหนังสือ สิเรียนหนังสือ สิหางานทำ นี่มาเนาะจ้ะ มา ให้ฟังดีๆ เด้อจ้ะ อันนี้มา มาโลดเนาะจ้ะ เนาะ มาโลด แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เบิ่งเขาแหน่ว่า เขาสิซัพพอร์ตเฮาได้บ่ ก็ให้ถามเขาแหน่ แล้วมาแล้วลูกเขาเจ้า หรือว่าครอบครัวเขาเจ้ายินดีต้อนรับเฮาบ่เนาะจ้ะ ยินดีต้อนรับเฮาบ่ อันนั้นครอบครัวมันก็บ่ได้ใช่มีปัญหาดอก แต่ว่าอันผู้เฮานอน ผู้เฮาอยู่กินนำนี่ คนที่การันตีเฮามานี่ สามีเฮาเนี่ย สิซัพพอร์ตเฮาได้บ่ เขาสิคิดแบบใด เขาสิสามารถซัพพอร์ตเฮาได้บ่ แต่ว่าบางคนเขาก็ให้กินได้อยู่ เล็กๆ น้อยๆ เนาะจ้ะ เดือนละหมื่นหรือ 15,000 บ้านเฮานี่ เขาก็บอกว่าเขาซ่อยได้อยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าบางคน บางคนนี่เขาบ่เอาเลยเนาะจ้ะ บางคนเขาก็บ่เอาเลย พี่น้อง ข้อยมาอยู่นี่ ข้อยสิบ่ค่อยสุงสิงกับคน แต่ว่าข้อยไปทำงานนำกลุ่มใดนี่ ข้อยสินั่งเงียบฟังเขาเว้ากันเนาะพี่น้อง ฟังคนอื่นเว้ากัน เฮาก็เอามาจำ ฟังคนอื่นเขาเว้ากัน เขาเว้ากันแบบนั้นแบบนี้ ข้อยก็อยากเอามาเล่าให้หมู่เจ้าฟัง ข้อยก็อยากเอามาเล่าให้หมู่เจ้าฟังเนาะจ้ะ มันแตกต่างกันแต่ละคน แต่ว่าบางคนก็มีผู้ชายซัพพอร์ตดีเนาะจ้ะ คุณสิเฮ็ดงานหรือบ่มีงานเฮ็ด แต่ที่แน่ๆ เขาอยากให้เฮ็ดงานหมดซุคน ถ้าเฮาบ่เฒ่า ถ้าเฮาอายุบ่หลายเนาะจ้ะ ถ้าเฮา 57 58 ปี ถึง 60 ปีแล้ว นั่น จั่งค่อยหางานยากเนาะจ้ะ จั่งค่อยหางานยาก แต่ว่าซุม 50 นี่ หางาน พอหางานได้อยู่เนาะจ้ะ เรียนหนังสือพอหางานได้อยู่ พอหางานได้อยู่ แต่ว่าข้อยก็สิเว้าวกไปวนมาแหน่เนาะพี่น้อง ข้อยก็สิเว้าวกไปวนมาแหน่ ก็อยากให้เข้าใจเนาะ อยากให้เข้าใจนะ ที่ผู้ใดใฝ่ฝันอยากได้สายฝอเนาะพี่น้อง อยากได้สายฝอ พี่น้องบางคนเขาก็ลงคลิปหรือลงอิหยังให้พวกเจ้าเห็นในแต่สิ่งดีๆ เห็นแต่ในสิ่งดีๆ เห็นมุมมองแต่หม่องดีๆ เนาะพี่น้อง แต่หม่องที่บ่ดี บางคนก็อาจจะบ่กล้าลงมาให้หมู่เจ้าเห็นเนาะจ้ะ บางคนอาจจะบ่กล้าลงมาให้เห็นกันเนาะจ้ะ บางคนนี่สิบ่กล้าลงเลยเนาะจ้ะ แล้วก็สิบ่กล้าบอกครอบครัวว่าแม่เฮ็ดงานหยัง แม่เฮ็ดงานหยัง ฉันเฮ็ดงานหยัง ผู้อยู่พี้มันเป็นจั่งใด บางคนก็สิบ่กล้าเล่าความจริงเนาะพี่น้อง บางคนก็สิบ่กล้าเล่าความจริงเด้อจ้ะ บ่แม่นว่าเมียฝรั่งสิเลิศหรูเสมอไปเนาะจ้ะ บางคนเพิ่นก็เอาแต่แนวดีๆ มาให้เห็น แต่ว่ายามเพิ่นไปเฮ็ดงาน เพิ่นบ่ให้พวกเจ้าเห็นดอกว่าเพิ่นเฮ็ดงานอิหยัง จึ่งค่อยได้เงินกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะข้อยก็อยากมาฝากเตือน ข้อยก็อยากออกมาเว้าว่า การที่สิมาอยู่นำสามีในต่างแดน มันบ่ได้ง่าย มันบ่ได้ง่ายจั่งที่เฮาคิดเนาะจ้ะ เมื่อก่อนข้อยก็คิดคือกัน ข้อยก็คิด เห็นเขาขี่รถไปนั่นไปนี่ โอ๊ย ข้อยก็จะแม่นแฮปปี้ ข้อยจั่งใดสิได้ผัวฝรั่งน้อ ข้อยจั่งใดข้อยสิมีวาสนาน้อ พี่น้อง ถ้าคนไทยเขาขยันทำมาหากิน ก็พาเฮารวยได้พี่น้อง อยู่กินแบบคนไทย อยู่แบบมีความสุข แบบใช้ชีวิตในไทยเฮา มันก็มีความสุขพี่น้อง มันก็มีความสุข บ่จำเป็นต้องมา แต่ว่าพูดถึงว่าถ้ามาแล้วมันก็มีโอกาสที่หาเงินได้ไวกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮามีงานทำ ถ้าเฮามีงานทำ มันก็โอกาส ผู้ใดเก็บเงินเป็น มันก็สามารถที่เก็บเงินได้หลายเนาะจ้ะ เก็บเงินได้หลาย อันนี้บ่แม่นว่าอิหยังเด้อ แต่ว่าถ้าผู้ใดมาแล้วตั้งใจทำงาน ตั้งใจเก็บเงินนั่น ให้มาเนาะจ้ะ ตั้งใจทำงาน ตั้งใจเก็บเงิน แล้วก็บ่ส่งให้ทางบ้านหลาย ทางบ้านบ่มีภาระหลาย คนนั้นสิมีเงินเนาะจ้ะ บุคคลคนนั้น แต่ละครอบครัวคนนั้นสิมีเงินเนาะจ้ะ บางคนก็มาเฮ็ดงานเงินเดือนเท่านี้ ส่งทางบ้านไปเดือนละหมื่นสองหมื่นจั่งซี้ก็ บางเทื่อก็มีไว้พอกิน แล้วก็สิเก็บเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะ แต่ว่าบางคนเพิ่น พ่อแม่เพิ่นบ่ได้ส่งเสีย หรือว่าบ่ได้ส่งเสียให้ลูกให้หลานจั่งซี้ คนที่เพิ่นเฮ็ดงาน คนที่เพิ่นมีงาน เพิ่นก็มีเงินจ้ะ เพิ่นก็มีเงินจ้ะ เพิ่นก็มีเงิน เก็บเล็กผสมน้อยเนาะจ้ะ เงินเดือนหนึ่งอยู่นี่ ทำงานสแตนดาร์ดเดือนหนึ่งหักค่าภาษีออกแล้วมันก็เหลืออยู่ 21,000 เนาะจ้ะ 21,000 มันก็ได้ 60,000 กว่าบ้านเฮาอยู่เนาะจ้ะเนาะ 60,000 กว่าบ้านเฮาอยู่ ถ้าผู้ใดเก็บเงินเป็นเนาะพี่น้อง 60,000 บ้านเฮาอยู่เนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดเก็บเงินเป็นก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าผู้ใดใช้เกินโต เงินเฮารับจ้างทำความสะอาด หรือเฮาเฮ็ดงานทำความสะอาด เงินเดือนมันก็บ่แตกต่างกันเนาะจ้ะ แต่เงินเดือนที่สิแตกต่างกันก็คือดูแลผู้เฒ่า เรียนหนังสือแล้วดูแลคนแก่ ดูแลพวกดาวน์ซินโดรมแหมจ้ะ พวกดาวน์ซินโดรมจั่งซี้จ้ะ พวกช่วยเหลือตัวเองบ่ได้จั่งซี้จ้ะ นั่นล่ะ คือเงินดีเนาะจ้ะ พวกนี้ได้ 30,000 อัพเนาะจ้ะ หักค่าสกัดออกแล้วก็คือได้ 30,000 อัพเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าพวกเฮ็ดงานสแตนดาร์ด เฮ็ดงานทำความสะอาดนี่ คือ 20,000 เนาะจ้ะ 20,000 อัพเนาะจ้ะ 20,000 อัพ หักค่าภาษีหรือเดือนใดมีโอแหน่ก็คือสิอยู่ประมาณ 30,000 เนาะจ้ะ อยู่ประมาณ 30,000 นี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะก็คือขอฝากไว้ว่า ให้คิดดีๆ ก่อนสิมาเนาะจ้ะ อย่าฝันสูงหลาย อย่าเอาตั้งเป้า ความฝันอย่าสูงหลายเนาะจ้ะ แม้นคุณจะจบปริญญาตรีมาจากเมืองไทย คุณก็ต้องมาได้ทำงานทำความสะอาดเนาะจ้ะ คุณก็มาเฮ็ดงานทำความสะอาดคือเก่าคือกันเนาะจ้ะ แม้นต่อสิให้จบสูงขนาดใดเนาะจ้ะ แล้วเฮาก็จั่งค่อยมาเทียบเอาเนาะจ้ะ เฮามาเฮ็ดงานแล้วเฮาก็จั่งค่อยไปเรียนหนังสือเทียบเอา ผู้ใดอยากเลี้ยงผู้เฒ่า ดูแลผู้เฒ่าก็คือมันมีใบการันตีงานเนาะจ้ะ มันก็มีใบการันตีงาน ถ้าผู้ใดคิดว่าอยากมา มาแล้ว อยากทำงาน มาจ้ะ ให้มา แต่ว่าอย่าคิดว่ามาแล้วสิได้นั่งอยู่นอนกิน สิอยู่สุขสบาย สิได้นั่งอยู่นอนกิน เขาก็เลี้ยงเฮาได้อยู่ดอกพี่น้อง ในเมื่อเฮามายามเขา เขาเลี้ยงได้ เขาเลี้ยงได้อยู่พี่น้อง หากแต่ว่ามาอยู่แท้ๆ แล้ว มันต้องคิดเนาะจ้ะ มันต้องคิด มันต้องเปลี่ยนแปลง มันจากหน้ามือเป็นหลังมือเนาะพี่น้อง หน้ามือเป็นหลังมือ หนึ่ง ต้องทำงาน มีงานทำเนาะจ้ะ คุณต้องมีงานทำเนาะจ้ะเนาะ มันต้องมีงานทำ ถ้าเฮามาอยู่นี่แล้ว พี่น้อง ข้อยสิเว้าย้อนความอีก การที่ข้อยเอาลูกมา ข้อยรอเบิ่งว่าเขาสิตัดสินแบบใดเด้อพี่น้อง อันนี้ข้อยก็เป็นเคสแรกเนาะจ้ะ เคสแรกอยู่ในนี่ เคสแรกเนาะพี่น้อง เคสแรกที่เอาลูกติดตามมา อายุลูก 16 17 ปี 16 ปี ย่างเข้า 17 บัดนี้มา 17 มา 18 ปี 19 20 ปีนี่ เขาให้ลูกเฮามีงานทำ พี่น้องรอเบิ่งเคสต่อไปว่าลูกข้อยสิอยู่นี่ สิสามารถอยู่นี่ได้บ่ สิผ่านพ้นไปได้บ่ แล้วถ้าจั่งใด ถ้ามันผ่านไปได้ ข้อยก็สิเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง ถ้ามันผ่านบ่ได้ ข้อยสิเว้าให้ฟังว่าสิเฮ็ดแบบใด สิเฮ็ดขั้นตอนแบบใด ลูกเฮาจั่งค่อยสิได้อยู่นี่ ข้อยสิเว้าฟังใน EP ที่ 4 เนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ขอกราบขอบคุณ ขอสวัสดีไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปใหม่พ้อกันใหม่ แล้วก็เว้าประสบการณ์ให้ฟังเนาะจ้ะ เว้าประสบการณ์ให้ฟัง เล่าชีวิตจริงให้ฟังเนาะจ้ะ เล่าชีวิตจริงให้ฟังพี่น้อง เล่าชีวิตจริงให้กันฟัง จะเชื่อหรือบ่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของหมู่เจ้า พี่น้องอาจจะเห็นคนอื่นเขาลงมีแต่อันดีๆ อันสวยงาม แต่ว่าให้มาอยู่แท้ๆ พวกเจ้าสิรู้เองดอกจ้ะว่า จำคลิปข้อยไว้เด้อพี่น้อง จำคลิปข้อยไว้ สาวไทยมาสู้ชีวิตในต่างแดนเนาะจ้ะ สาวไทยสู้ชีวิตในต่างแดน พวกเจ้าก็จำข้อยไว้ก็แล้วกันเนาะจ้ะ ชื่ออันนี้ข้อยเนาะจ้ะ สาวไทยสู้ชีวิตในต่างแดนเนาะจ้ะ ข้อยจะบ่ตั๋วพวกเจ้าจักอย่าง ข้อยสิเว้าให้ฟังหมดเนาะจ้ะ ข้อยสิเว้าให้ฟังหมด เอาประสบการณ์ข้อยนี่ล่ะมา แล้วข้อยสิเว้าให้พวกเจ้าฟัง EP ที่ 5 ว่าข้อยมาเฮ็ดงานอยู่กับบริษัทคนไทยมันเป็นจั่งใด บริษัทเฮ็ดงานอยู่กับเจ้าของบริษัทของฝรั่งมันเป็นจั่งใด เฮ็ดงานกับบริษัทคนไทยมาเปิดบริษัท มันเป็นจั่งใดอยู่ในต่างประเทศ แล้วมันแตกต่างกันอย่างฟ้ากับเหวบ่ ระหว่างบริษัทคนไทยกับบริษัทของคนฝรั่งเนาะจ้ะ ที่ข้อยเจอมาเนาะจ้ะ ที่ข้อยเฮ็ดงานมานำเนาะจ้ะ ก็ขอให้ติดตาม EP ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ขอขอบคุณ ขอสวัสดีสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะ ขอฝากติดตามเนาะจ้ะ ในช่องสาวไทยสู้ชีวิตในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ ขอขอบคุณเด้อจ้า